เรื่องของโลกเหล่านี้ ผ่านยุคสมัยมา บางคราวก็ มีความ สมบูรณ์ฝนตก ฝนอากาศก็เรียกว่าเป็นไปตรงต้องรัศนโลการ บางคราว เรื่องฝนอากาศก็แปรปรวน มี เรื่องของบุคคล ก็มี การ สู้รบโต้เถียงกัน โรคระบาดก็ตามมาเป็นยุคเป็นยุค ก็เป็นเรื่องเลยว่า ผู้ใด รักษาตัวไม่ดี จิตใจไม่ดี ก็อยู่โลกนี้ไม่นาน ก็เป็นธรรมดาเกิดแก่เจ็บก็ตาย สำคัญคือก่อนตายนี้ ได้สร้างบุญ บำเพ็ญกุศล ไหว้พระสวดภาวนากันมากกว่าร้อยบ้าง เรื่องอายุสั้นอายุยืนนี้ บางทีก็ เอาแน่ไม่ได้ แต่พระเจ้าแสดงว่า ความเพียรเผากิเลส ควรทำแต่วันนี้นั่นเดียว ใครเราจะรู้ได้ว่า ความไรมาถึงในวันพรุ่งนี้ เพียง วันนี้พรุ่งนี้ เราก็รู้ไม่ได้ แต่รู้ได้คือ ได้ให้ทานได้รักษาศีลได้ภาวนา ขึ้นชื่อทำกรรมดีแล้ว มันเก็บไว้ในใจ คนทำกรรมชั่วเก็บไว้ในใจ เมื่อหากรบกันแล้ว เราทำชั่วมันหนัก หนักที่โลภมากโกรธมากหลงมากก็ลงต่ำไป เมื่อทำบุญแล้ว ให้ทานจิตก็สูงขึ้น รักษาศีลจิตก็สูงขึ้นพลังจิตสูงขึ้น ว่าในเมื่อ เรื่องให้ทานก็เป็นการอิสระ เมื่อวางก็เบาเอาก็หนัก พวกที่มันโลภมากมันก็หนักลง พวกให้ทานมากก็สูงขึ้น เบียดเบียนเขา ไม่ได้นำมันก็ มีเวรภัยมากมันก็หนักลง ส่วนผู้มีศีลมีเมตตา จิตสูงขึ้นก็เบาขึ้น เรื่องของการ หลง ยึดมั่นถือมั่น กินเหล้าเมายาที่เสเพนี่มันก็หนักลง หนักลงทางโลก ส่วนผู้ที่ไม่หลง รู้จักปล่อยวาง รู้จักภาวนาจิตก็สูงขึ้น เมื่อเรารู้ว่าจิตมันสูงขึ้นแล้ว ก็ตัวนี้เราตัวชีวิต ตัวการเครื่องอาศัยแต่ละชาติแต่ละปีแต่ละเดือนแต่ละวัน เมื่อเราอาศัยกายนี้ดีแล้ว จิตมันดี สุขภาพกายดี ก็ธรรมดาว่า มันก็แคล้วคลาดจากสิ่งที่ เสียหายร้ายแรงไป จิตสูงขึ้นมันก็จะ ทำให้ โลกนี้ก็อยู่สบาย ไปโลกหน้าก็ยิ่งสูงขึ้น พระเจ้าแสดงว่า ตัวจิต ที่มันหนาด้วยกิเลสนั้น มันก็ต่ำลงก็เวียนว่ายได้เกิดมากขึ้น เกิดมากแก่มากเจ็บมากตายมาก ส่วนคนที่เชื่อพระเจ้าแล้ว ก็ทำตามพระอรหันต์ทำตามพระเจ้า โดยการให้ทานที่ภาวนาเพียงแค่นี้แหละ แต่เมื่อจิตสูงขึ้นแล้ว อยู่ก็ได้ไปเมื่อไหร่ก็ได้ นั้นถือว่า คนในบุญนั้น มันเป็นเรื่องของจิตใจ อยู่ได้ก็ทำบุญต่อ อยู่ไม่ได้ก็เสวยสุข เขาเรียกว่า เมื่อมีทานกับศีลสองอย่างนี้ อย่างน้อยก็ไปสวรรค์ ถ้ามีภาวนาสมาธิ ไม่หวังไปที่นั้นพรหมโลก ผู้ใด มีการเจริญวิปัสสนา ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นแล้ว ก็อาจจะเป็นพระเจ้าเป็นพระอรหันต์ พ้นจาก การบ้านได้เกิดเร็วขึ้น นี่เรียกว่าพระเจ้าแสดงถึงว่า ตัวทุกข์มันเกิดจากการทุกข์เกิดมากแก่มากเจ็บมากตายมาก ถ้ากิเลสมันน้อยลงเกิดน้อยแก่น้อยเจ็บน้อยตายน้อย จนสุดท้าย ผู้หมดกิเลสแล้วไม่รู้จะเกิดมาทำไม เพราะมัน ไม่โลภไม่โกรธโลภแล้ว พระเจ้าจึงค้นพบตรงนี้ว่า สามารถไปถึงนั้น ได้โดยการ เร็วหน่อยถ้าเมื่อเราก็มีการศรัทธา ช้ามากก็เพราะว่า ทำบาปมาก เราไปเรียกภาวนาว่าเราก็อุตส่าห์มา เรื่องการ เดินทาง ต้องไปต้องมาปัญหาก็น้อย เร็ว ออกจากบ้าน นั่งรถมา ตรงมา เมื่อเสร็จแล้วก็กลับไปลงไป ไม่ได้แวะไปที่เสี่ยง ไม่ไปที่วุ่นวาย ปัญหาเราก็ต้องน้อยลงเหมือนกัน ได้ผลเพิ่มขึ้นก็คุ้มกัน ยะถาวา